ที่นี่สามารถลบภาพจำของทาวน์โฮมของใครหลาย ๆ คนได้ เพราะวันนี้ Home Story จะพามาชมโครงการที่ให้มากกว่าทาวน์โฮม เพราะที่นี่เป็นทาวน์โฮมสุด luxury ที่มีดีไซน์สุด unique และบ้านหลังนี้สามารถหายใจได้จริง ๆ ที่นี่ลมหายใจ Tranquil ครับ
ที่นี่เป็น Luxury ทาวน์โฮมสูง สาม ชั้น ที่มาในชื่อของโครงการใหม่อย่างสุข Access ทำเลก็จะตั้งอยู่ในโซนบางนา ใกล้ถนนบางนาตราดและยังห่างจากเมกะบางนาเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้น ซึ่งโซนบางนาก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่สามารถเดินทางสะดวกครับ ไม่ว่าจะไปทั้งสนามบินสุวรรณภูมิ หรือห้างและทางด่วนก็สะดวกครับ ซึ่งโครงการนี้จะมีทั้งหมด สาม ชั้น โดยจะมี สาม ห้องนอนและ ห้า ห้องน้ำ กับพื้นที่ใช้สอยมากถึง สี่ร้อยสามสิบ ตารางเมตร ถือว่าเยอะเทียบเท่ากับบ้านเดี่ยวได้เลยครับ ซึ่งดีไซน์จะออกแบบมาให้ดูสงบและผ่อนคลาย ที่มีช่องแสงและช่องลมเข้าถึงทุกส่วนของตัวบ้านเลย เหมาะกับชื่อที่เรียกว่าลมหายใจเลยครับ
ซึ่งโซนหน้าบ้านนะครับ โซนนี้เนี่ยจะสามารถจอดรถได้ถึง สาม คันเลย และมีดีไซน์ที่สุดหรู แต่ว่ายังมีความปลอดภัยครับ เพราะว่ามีกล้อง ซี ซี ที วี มากถึง สาม ตัวเลย ทั้งหน้าบ้าน ทางเข้าบ้านและหลังบ้านครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในตัวบ้านกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยความพิเศษตรงโถงเนี่ยเขาจะช่วยสามารถกรองแสงจากหน้าบ้านได้ ที่เราจะสามารถเข้าไปพักผ่อนได้อย่างเต็มที่เลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตัวบ้านกันว่าจะเป็นยังไงครับ พอเดินเข้ามานะครับ อันดับแรกเลยที่เราจะเจอเนี่ยก็จะเจอกับโซน living area แบบนี้เลย ซึ่งความสูงของโถงนี้เนี่ยจะสูงถึง สิบ เมตร ก็จะเรียกว่า triple volume นั่นเองครับ และสิ่งแรกที่เข้ามาในตัวบ้านนะครับ ความพิเศษเลยเนี่ยสามารถตัดเสียงออกจากรอบข้างได้เลย
โซนแรกก็จะเป็นโซนที่ทำไว้สำหรับวางโซฟาขนาดใหญ่ที่สามารถรับรองแขกได้แบบพื้นที่เหลือๆเลยครับ และเหมาะมากสำหรับใครที่ชอบดูหนังพักผ่อนกับเพื่อนครอบครัว ก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้สบายๆเลยครับ
ซึ่งถัดมาตรงโซนนี้นะครับ เราก็จะสามารถแบ่งเป็น dining area ตรงนี้ได้เลยครับ โซนนี้เนี่ยก็จะสามารถวางได้ทั้งเป็น pantry จัดเตรียม หรือว่าจะเป็นโต๊ะกินข้าวตรงนี้ก็สามารถวางได้เช่นเดียวกันครับ
และตอนเช้าก็สามารถออกมารับวิวสวน และแสงธรรมชาติจากหลังบ้านได้เลย เพราะว่าจะมีประตูกระจกไว้สำหรับออกไปข้างนอกพักผ่อนได้เลย
และเดินมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถกั้นเป็นครัวปิดได้เลย ใครที่ชอบทำอาหารแบบจริงจังเนี่ย ตรงนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยครับ เพราะว่าเราสามารถทำเป็นประตูปิดที่สามารถกั้นกลิ่นไม่ให้ไปรบกวนในตัวบ้านได้เลยครับ ถัดมาจากโซน living area นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเจอกับ semi outdoor ที่มีบันไดขึ้นไปทางชั้น สอง เลยครับ ซึ่งความพิเศษของโซน semi outdoor ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถแบ่งพื้นที่ว่างระหว่างบ้านแต่ละหลังได้ด้วยครับ และยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าโซนนี้เนี่ยสามารถดูดซับแสงแล้วก็ลมอ่ะเข้ามาในตัวบ้านได้ด้วยครับ ซึ่งโซน semi outdoor นะครับก็จะมีลิฟท์ที่สามารถรองรับผู้สูงอายุที่ทางโครงการให้มาเป็นมาตรฐานกับทุกหลังเลยครับ ขึ้นมากันที่ชั้น สอง นะครับ จะเจอกับห้องที่เป็นห้องนอน ที่แบ่งทั้งโซนหลังบ้านและโซนหน้าบ้านครับ ซึ่งห้องนี้เนี่ยเป็นห้องแรกที่อยู่ทางโซนหน้าบ้านครับ บอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยสามารถรับแสงจากทางหน้าบ้านได้แบบ soft light เลยครับ บอกเลยว่า good feel มากๆเลยครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้เลย และยัง built-in ตู้เสื้อผ้าแบบเหลือๆเลยครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ เพราะภายในห้องนี้เนี่ยยังเพิ่มความส่วนตัวที่ให้ห้องน้ำภายในตัวเลยครับ ก็คือจะสามารถแบ่งทั้งโซนเปียกโซนแห้งแบบนี้ได้เลยครับ ซึ่งความพิเศษนะครับก็ยังได้รับช่องแสงจากทางหน้าบ้านที่ยังคงคอนเซปต์ของลมหายใจครับ ไปต่อกันที่ห้องนอนของโซนหลังบ้านกันบ้างนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเดินไปเนี่ยก็จะเจอกับโถงทางเดินที่ได้กระจกบานเต็มแบบนี้เลย ก็จะสามารถมองลงไปเห็นครอบครัว สามารถ connect กับครอบครัวได้แบบดีเลยทีเดียวครับ นี่เดี๋ยวเราเจอกันที่ห้องนอนนี้แล้ว และพอเข้ามาในโซนห้องฝั่งหลังบ้านนะครับ อันดับแรกที่เข้ามาเนี่ยเราจะได้รับช่องแสงแบบเต็มที่เลย และยังได้กระจกที่สามารถ connect กับโซน living area แบบนี้ได้ด้วยครับ แต่ในห้องนี้นะครับเราก็จะสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะ ห้า ฟุตหรือ หก ฟุตก็วางได้แบบพื้นที่เหลือๆเลยครับ ถัดมาในโซนนี้นะครับ เราก็จะสามารถทำโซนนี้เนี่ยเป็นโซนนั่งพักผ่อนหรือว่านั่งทำงานรับวิวแบบนี้ได้เลยครับ ซึ่งยังไม่หมดนะครับ ภายในห้องนี้เนี่ยเราก็จะสามารถแบ่งเป็นโซน walk-in closet และห้องน้ำภายในตัวได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ พอเดินออกมาจากห้องนะครับ ก็จะเจอกับบันไดที่ขึ้นไปยังห้อง Master Bedroom แบบนี้เลยครับ แต่อย่างที่บอกครับโครงการเนี่ยเขาให้ลิฟต์มาด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชั้น สาม ครับ พอเดินออกมาในชั้น สาม นะครับ ก็จะเจอกับฟังก์ชันแรกเลยที่เป็นฟังก์ชันพิเศษของชั้นนี้ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับจะทำเป็นระบบที่ระบายอากาศและความร้อนจากกระจกด้านบนไว้ เรียกได้ว่ารับทั้งช่องลมและช่องแสง แบบไม่รบกวนห้อง Master Bedroom เลยทีเดียวครับ พอเข้ามาในตัวห้องนะครับ ก็จะเจอกับห้อง Master Bedroom ที่เป็นแบบ Penthouse ครับ อันดับแรกเลยเนี่ยที่เราเข้ามาก็จะเจอกับที่วางเตียงขนาดใหญ่แบบนี้เลย ซึ่งพื้นที่เหลือๆสามารถวางเป็นโต๊ะหรือว่าเป็นโซฟาไว้สำหรับพักผ่อนได้ด้วยครับ ซึ่งในพื้นที่สำหรับพักผ่อนนะครับ ก็ยังได้กระจกแบบ floor ceiling เป็นกระจกแบบตัว L แบบเต็มพื้นที่ ก็เลยจะได้รับแสงทั้งสกายไลท์และแสงจากรอบข้างด้วยครับ และยังไม่พอครับในพื้นที่หน้าบ้านก็สามารถแบ่งโซนไว้สำหรับเป็นระเบียงเล็กๆ ไว้ออกมารับแสงพักผ่อนจิบชายามเช้าได้เลยครับ เดินถัดมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเจอกับโซน walk-in closet ที่อยู่ในตัวห้อง master bedroom แบบนี้เลย ซึ่งในตัว walk-in closet นะครับ ทางโครงการเนี่ยเขาก็ได้ดีไซน์ให้ออกมาเป็นตัว U แบบนี้เลย ซึ่งจะสามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยครับ และยังไม่พอนะครับ ในห้อง Master Bedroom เนี่ยยังได้เป็นห้องน้ำในตัวด้วยเช่นกัน ก็จะได้ช่องแสงแบบเต็มๆเลย สามารถใช้งานได้แบบสะดวกเลยครับ จะมีทั้งโซนสุขภัณฑ์โซนอาบน้ำที่เป็นประตูแบบบานพับ แยกโซนเปียกโซนแห้งแบบชัดเจนเลยครับ บอกเลยว่ารับวิวสวนแบบจุใจ และยังมาพร้อมอ่างล้างหน้าที่เป็นแบบ His and Her ที่มาพร้อมกับระเบียงเรียกว่าเป็นส่วนตัวมากๆเลยครับ บอกเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาทาวน์โฮมที่ให้มากกว่าทาวน์โฮมและยังตอบโจทย์ทั้งครอบครัว รวมถึงเช่าหรือทำ home ออฟฟิศที่อยู่ในทำเลที่เดินทางสะดวกใกล้เมกะบางนาเพียง ห้าร้อย เมตร กับการอยู่อาศัยที่เงียบสงบกับเพื่อนบ้านเพียง ห้า ยูนิตเท่านั้น ที่นี่ลมหายใจ Tranquil ครับ